แมนซิตี้แม่งสมศักดิ์ศรีทีมอันดับหนึ่งของประเทศจริงๆว่ะ คือแม่งสมราคาแชมป์สี่สมัยซ้อน สมราคาเต็งหนึ่งอ่ะ คือแม่งตายยากมาก ถ้าเป็นทีมอื่นเผลอๆคาบ้านไปแล้วนะครับ แต่ซิตี้ก็คือซิตี้ ไม่ยอมแพ้จริงๆ ส่วนอาร์เซนอลนะครับ แฟนปืนฟังผมนะ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หลายคนบอกรองแชมป์คือเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มั่นใจ ผมบอกเลยปีนี้พวกคุณหวังแชมป์ได้เลยครับ ต่อให้ซิตี้จะโดนตัดแต้มหรือไม่ อาร์เซนอลหวังแชมป์ได้ เพราะอะไร เดี๋ยวฟังในคลิป ก่อนอื่น ใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วถูกใจ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วย ขอเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ขอบอกเลยแล้วปรบมือให้เลย นี่คือเกมคุณภาพสมกับที่เป็นเต็งหนึ่งกับเต็งสองเจอกันนะ สนุกมากนะครับ คือซิตี้เองอ่ะ ผมมองอย่างนี้นะ ถ้าถามว่าเมื่อคืนนี้ถ้าผมเป็นแฟนซิตี้ ผมน่าจะบ่นทีมตัวเองน่าดูเหมือนกันนะครับ โอเค ผมอาจจะด่ากรรมการแหละ ไอ้เหี้ยมึงเรียกวอลเกอร์ไปได้ยังไงลูกแรกแล้วมึงปล่อยให้อาร์เซนอลเล่นเร็วได้ยังไงทำไมอาจจะมีข้อกังขากับประตูที่ 2 ของอาร์เซนอลมั้งนะ แล้วก็อาจจะบ่นทีมตัวเองแบบเฮ้ยทำไมเกมรุกกูมันตื้ออย่างนี้ทำไมเกมรุกกูมันไม่มีประสิทธิภาพดีพอวะ มีเวลาครึ่งหลังทั้งครึ่งทำไมยิงไม่ได้ แต่สุดท้ายเราก็คงต้องมาชมว่าหัวจิตหัวใจครับ เราเจอทีมที่เกมรับดีที่สุดทีมหนึ่งในยุโรปดีที่สุดในอังกฤษ แล้วเราไม่แพ้ ทั้งที่เราเจอแบบเกมรับที่เหนียวแน่นมาก ส่วนแฟนอาร์เซนอลเอง ผมมองว่าอาจจะเสียดายได้ที่ยันได้ถึงนาที 90 กว่า แต่ถ้าเมื่อเทียบกับที่คุณเหลือ 10 คนทั้งครึ่งในครึ่งหลังอ่ะหนึ่งแต้มแม่งยังก็ได้ 3 แต้มเว้ย เพราะนอกจากซิตี้จะไม่ทิ้งคุณไป 5 แต้ม เท่ากับว่าคุณยังไม่แพ้ใครนะครับ คุณก็ยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่ยังไม่แพ้ใคร แล้วคุณเจอสถานการณ์ที่เหลือ 10 คนทั้งสองนัดเลยนะ แล้วรอดได้ นี่คือเหตุผลไง ที่ผมบอกว่าแฟนอาร์เซนอลลุ้นแชมป์ได้เลย มองถึงแชมป์ได้เลย เสียดายอย่างเดียว ผมพูดไปตั้งแต่ซัมเมอร์ ผมพูดทั้งซัมเมอร์เลยว่าอาร์เซนอลมึงไปเอากองหน้าระดับแบบยิง 20ถึง25 ประตูมา สุดท้ายก็ไม่ได้มา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยเกมรับที่มีระเบียบ เกมรับที่มี passion มีวินัย มีเขาเรียกว่ามีสปิริตและรักกันช่วยกันขนาดเนี้ย ผมว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่แพ้ยากมากนะครับ ถ้าไม่เจอช่วงโมเมนตัมตกจริงๆ ช่วงแบบฟอร์มตกหรืออะไร แล้วผู้เล่นบาดเจ็บเยอะกว่านี้ ผมว่าอาร์เซนอลลุ้นได้ยาวๆเลยครับ และอย่าลืมนะแฟนอาร์เซนอลนะครับ ทีมคุณพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ปีก่อนแพ้ 5 แต้ม ปีที่แล้วแพ้ 2 แต้ม และอย่าลืมนะครับ คุณเจอซิตี้มา 3 นัดล่าสุดคุณยังไม่แพ้นะ ฤดูกาลนี้สิ่งที่อาร์เซนอลคุณต้องแก้คือ ไปแก้ในเวลาเจอทีมเล็กให้ได้ซิตี้เขาชนะทีม Big Six น้อยมากเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ เชลซีเนี่ยไม่ชนะเลย ไม่ชนะลิเวอร์พูลเลย ไม่ชนะอาร์เซนอลเลย แต่เขาเก็บทีมเล็กได้หมด เพราะฉะนั้นอาร์เซนอลต้องเก็บทีมเล็กให้หมดเพื่อมาลุ้นแชมป์ โอเค กลับมาที่นัดนี้ต่อ ในมุมของซิตี้นะครับ ผมบอกเลยแบบ ผมมองว่าจะบอกว่าน่าพอใจก็ได้นะครับ ที่คุณตีเสมอได้ แต่จะบอกว่าน่าผิดหวังก็ได้เช่นกัน เมื่อกี้ผมพูดในไลฟ์ไปว่า ถ้าผมเป็นแฟนซิตี้ คือผมเห็นน้อยมากนะ ไม่ใช่ไม่มีนะน้อยมากที่แฟนซิตี้บ่นทีมตัวเองอะยกตัวอย่างผมเนี่ยแมนยูเสมอพาเลซเนี่ยมีโอกาส 9 ครั้งผมยังบ่นแมนยูชิบหายอะ ถ้าแมนยูมีโอกาส 30 กว่าครั้งแล้วทำได้แบบเกือบแพ้อย่างเงี้ย วันนี้ผมนั่งด่าแนวรุกแมนยูแล้วครับ แต่ผมเห็นน้อยมากนะ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าผิดนะครับ คุณอาจจะแบบปกป้องทีมคุณก็ได้ แต่ผมมองว่าแนวรุกของซิตี้เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานหลายคนอะเอาจริง ๆนะครับ คือเมื่อคืนนี้ซิตี้อยู่ในจุดที่แบบต่อให้โดนนำอะด้วยผู้เล่นที่มากกว่าด้วยเวลาที่เหลือเฟือ มันควรตีเสมอได้เร็วกว่านั้นถึงการลุ้นชนะได้ด้วยซ้ำแต่พอเสมอผมมองเลยแฟนซิตี้ไม่พอใจหรอก เอาจริงๆไม่พอใจจริง แฟนอาร์เซนอลพอใจมากกว่าแฟนซิตี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เดี๋ยว คลิปหลังเกมกับสัมภาษณ์ของโค้ชหรือว่าของนักเตะผมเอาไว้คลิปต่อไปนะ ผมพูดสั้นๆตรงนี้ครับ เมื่อคืนนี้มันมาก เมื่อคืนนี้มันมากผมบอกได้เลยว่า 2 ทีมนี้คือเต็งหนึ่งและเต็งสองเหมือนเดิม เต็งสามผมก็คงเป็นให้ลิเวอร์พูลนะ ผมเชื่ออย่างนี้นะครับ ขอแวะลิเวอร์พูลนะ เมื่อกี้คนถามมาเยอะมากลิเวอร์พูลได้ลุ้นไหมลิเวอร์พูลได้ลุ้นแชมป์นะ แต่ผมเชื่อว่าด้วยศักยภาพด้วยหลายๆอย่าง ด้วยประสบการณ์โค้ชผมมองว่าลิเวอร์พูลยังเป็นรอง 2 ทีมนี้ และ 2 ทีมนี้แหละ ทีมใดทีมหนึ่งจะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ เพราะผมเห็นถึงศักยภาพของพวกคุณสองทีมแล้วสุดตีนมาก สนุกมากครับ ก็ คอมเมนต์กันอย่างพองามแล้วกันเนาะแฟนซิตี้บางคนนะครับย้ำว่าบางคนอย่าไปเหยียบย่ำเขามากนักเลยนะครับขิงได้อะไรได้แต่แบบ คอมเมนต์จำนวนไม่น้อยเลยที่แบบเหยียบย่ำอาร์เซนอลกันแบบหนักมากอย่าเลยนะครับ อย่างน้อยๆคุณก็ไม่คาบ้านอ่ะ อย่างน้อยๆคุณก็ยังเป็นจ่าฝูงเนาะและคุณก็ยังเป็นเต็งหนึ่งนะคุณยังควรเป็นทีมที่ ลุ้นแชมป์ได้มากกว่าชาวบ้านเขาอ่ะ ก็กดติดตามช่องให้ด้วยครับ